สวัสดีทุกคนนะครับ รถซิ่ง Roblox อยู่ใน CDT Car Dealership Tycoon วันนี้เราจะมาดูรถฟรีซีซั่น23 กันนะครับ น่าจะประมาณ 20,000 ถ้วยนะครับ ตัวสุดนะครับ เป็นรถคันนี้เลย Corsaro T08S เป็นเหมือนรถต้นแบบของ Ferrari เป็นรถไฟฟ้านะครับ ทุกคนก็เดี๋ยวกดรับก่อนนะฮะ แล้วก็อันนี้จะเป็นรถไม่ฟรีนะครับ จะเป็นคลิปหน้าแล้วกันนะครับ ทุกคนเป็น Mercedes Vision น่าจะเป็น Mercedes-Benz รถไฟฟ้า อันนี้จะเป็นสายเติมนะครับ 20,000 กว่าถ้วยนะฮะ โอเคทุกคนเจ้า Corsaro T08 นะครับ รถไฟฟ้า Ferrari นะฮะ ดูทรงสวยมากมีลายด้วยนะเนี่ย top speed เครื่องเดิม 453 นะครับ ขับเคลื่อนล้อหลัง คะแนนควบคุม 25 มูลค่า4ล้าน5นะครับ สตาร์ทมาเรียบร้อยตรงนี้เหมือนลำโพงเลยนะด้านหน้านะครับ โอ้โห น้องเขาก็มีนะครับ มีลายเบอร์ 21 มันก็ใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะครับ อันนี้ด้านหลัง ด้านข้าง ล้อแบบนี้ ล้อแบบดอกไม้ ไม่รู้ว่าคะแนนราคาเนี่ยมันเท่าไหร่นะทุกคน โทเค็นอ่ะ มันไม่ขึ้นนะครับ เอาไปขายในตลาดจะได้สักกี่โทเค็นนะ เดี๋ยวดูของเมอร์ซี่สินะครับ เอาไปขายตลาดเท่าไหร่ มันไม่ขึ้นครับ หรือว่ามันขายไม่ได้วะทุกคนนะครับ อย่างนี้มันขึ้นนะคะแนนโทเค็นนะ เจ้าคันนี้มันยังไม่ขึ้นนะครับ คือหายากมากนะในตลาด ผมไม่แน่ใจว่ามันขายไม่ได้หรือไม่มีคนขายนะครับ เอาว่าตอนนี้เปิดไฟนะครับ ไฟเขาจะแบบเล็กๆนะครับ โอเคฮะ เดี๋ยวนะครับทุกคน เมื่อกี้ลองฟังเสียงมันเป็นเหมือนเสียงเครื่องยนต์นะครับ ไม่เหมือนเสียงรถไฟฟ้าเลยอะ หรือว่ามันจะเป็นรถแบบเครื่องยนต์นะครับ แล้วก็วิ่งให้ดูบนไฮเวย์นะฮะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยมุมกล้องมันบังทางไปหมด โอเค ต้องซูมออกมาหน่อยนะครับ ความเร็วนะครับ ดูความเร็วกันหน่อย ตอนนี้ 200 กว่าๆนะครับ ความเร็ว 450 นะครับ ยังไม่แต่งโคตรแรง จะวิ่งถึงไหมนะครับ บนไฮเวย์ตรงนี้ 400โห ไม่น่าถึงแฮะ มันโค้งเยอะ 400 นะครับ ทุกคนทางลงถึงไหมนะครับ 454 นะครับ ถึงอยู่นะครับ โอ้โห แรงมากนะครับ นี่ฮะ top แล้วครับ แล้วก็ชนโค้งครับ นะครับ เร็วมากครับ เจ้า Ferrari นะครับ โอเค ทุกคนเหมือนจะเจอรถตัวจริงแล้ว จะเป็น Ferrari F80 Concept นะครับ มีพละกำลัง 1,200 แรงม้า ความเร็วสูงสุด 498 กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ น้ำหนักเบาเพียง 799 กิโลกรัม ก็จะเป็นเครื่องยนต์นะทุกคน เครื่องยนต์ V8 Twin Turbo ตัวจริงก็ดูสวยมากนะครับ ดูอลังการมาก futuristic โอเคทุกคน เดี๋ยวเรามาแต่งกันในนี้แหละนะครับ ในท่าอากาศยานนะครับ ดอนเมืองนะครับผม ให้ดูภายในกันหน่อยนะครับ ประมาณนี้นะครับ เราลืมไปครับทุกคน เวลาแต่งมันก็เข้าหน้านี้อยู่ดีนี่หว่า Performance เครื่องนะครับ Engine Race Engine 1.4 ล้านนะฮะ Turbo Race Supercharge 1 ล้าน1โหวิ่งกับ 500 แล้วตอนนี้ Race Brake นะครับ 900,000 แล้วก็ Race Tire นะครับ 40,000 สปริงก็โหลดลงนิดนึงนะครับ drivetrain นี่มันน่าจะ all wheel drive ปะอ๋อ rear wheel drive นะครับ ใส่ all wheel drive นะครับ ตรงนี้ 15,000 แล้วก็ใส่ underglow นะฮะ Ferrari นี่มันอิตาลีใช่ไหมครับทุกคนก็ต้องลายแบบอิตาลีแบบนี้นะฮะ แต่ลายแบบ tech disco จัดเลยลองดูลายนี้นะ อันนี้ก็สวยดีนะวาบๆนะครับ ลายไฟอันนี้ก็สวยนะฮะ ลายไฟที่ล้อแบบ Ghost Rider แต่เราไม่มี งั้นใส่อิตาลีแหละนะครับ แล้วก็ tire smoke นะฮะ ใส่สีฟ้าอันนี้แล้วกันนะ ของซีซั่น23 นะครับ ใส่ล้อแม็ก อันนี้ล้อแม็กซีซั่นนี้นะ ดูแบบเป็นกระทะลายดาว แล้วก็ลายล้ออันนี้ก็เฮ้ย อันนี้สวยนะทุกคน อันนี้ดูดีเลยแฮะ อันนี้ของเดิม ของเดิมจะดูแบบยังไงไม่รู้นะ ผมว่าผมจะใส่ลายนี้นะครับ นี่เป็นล้อแบบ2สีสวยเลยอะสีไม่เปลี่ยนนะครับ ใช้สีแดงเดิม ก็จะมี wrap นี่เป็น wrap ของเขานะทุกคน แล้วก็ถ้าเอา wrap ออกนะครับ ก็จะโล้นเลยนะครับ จะโล้นจัด อันนี้ก็ wrap ก็สวยเลย ก็แต่งได้เท่านี้จริง ไม่มีสปอยเลอร์นะครับ สปอยเลอร์ของเดิมเขามีแล้วนะ มันก็จะแบบเป็นติดติดกับ body ไปแล้ว แล้วก็กด drive นะครับ ครับมาแล้วฮะ ตรงนี้ครับผมเปิดไฟหน้าครับ เฮ้ย สวยทุกคน แล้วนี่คือท่อเขาเหรอ หรือว่าจะเป็นที่ไล่อากาศออกมานะฮะ สวยมาก ไม่เห็นรูท่อนะครับ นอกจากรูไอ้ตรงนั้นรูตะข่ายนะครับ ไม่รู้ว่ารูท่ออยู่ไหนนะฮะ หรือจะอยู่แถวด้านบนหรือเปล่า หรือจะรูนี้จริง ๆนะครับ ก็คือจะใหญ่มากนะครับ แล้วเราก็มา โอ้โหทุกคนลายสวยเหมือนกันนะเนี่ยนะครับ มันจะเป็นนี่ฮะ อ๋อ มันจะเป็นอันนี้เหรอ ว้าว นี่ครับ โอ้โห อย่างกับลาพันเซลนะครับ ผมยาวมาเชียร์ ผมยาวแบบเฟื้อยบุหรี่นะครับ เร็วมากครับทุกคน มันเร็วมากครับผมนะ โอ้โห โอเค พอหยุดก่อนครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราลำมาตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับ รู้สึกว่ามันจะมีข้างบนนี้นะฮะ นี่ครับ เห็นแล้วครับ โอ้โห เห็นแล้วครับ ต้นไม้ โอเค ทุกคนเราก็ถอยหลังมาถึงโชว์รูม Supra สุดสวยของเจ้า Lex Boy 962 ตรงนี้นะครับ ถอยติดเลยนะครับ Double Supra นะครับ ในโชว์รูมตรงยาวๆครับทุกคน นี่ฮะ รับรองทะลุ map เฮ้ย มันมีก้อนหินตรงนี้ด้วย นี่ครับ บินไปให้ไกลที่สุดนะครับ โอ้โห ได้แค่นี้ ได้แค่นี้จะบิน ครับทุกคนก็อย่าลืมมาฟาร์มไอ้ Highway Hijack ด้วยนะ ที่ Event Shop นะฮะ ก็จะได้ Hyperlux Lake Police นะครับ ซึ่งอนาคตเนี่ยมันจะแพงแน่นอนนะครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนฟาร์มกันหรอก แล้วก็น่าจะหายากนะเจ้ารถคันนี้นะครับ แล้วก็ฟาร์มเก็บให้หมดเลยก็ได้นะครับ อันนี้ก็สวยมากนะ Diamond Luxury Underglow เนี่ย ซึ่งวิธีการฟาร์มเนี้ยก็คือลงสนาม The Chase ได้ 50 Gateway Race 1 ได้ 50 Gateway Race 2 ได้ 50 สนามที่แนะนำก็จะเป็น Gateway Race 1 นะครับ มันจะจบไวนะครับ ได้ 50 เท่ากันหมด อันนี้ประมาณ 29 วินะครับ จบก็เดี๋ยวลองวิ่งให้ดู โอเคกว่าจะต่อจอยติดเมื่อกี้เราก็เลยโดนตำรวจจะแซงเราอยู่แล้วนะครับ เมื่อกี้กำลังกดต่อจอย จอยมันชอบดับเองครับทุกคน มันก็จะนี่ฮะ มาประมาณนี้ครับ อีก10กว่าวิแล้วก็แบบไม่ต้องเร็วมากทุกคนแต่มันชน ก็รอดูครับเนี่ยฮะวิ่งประมาณ100กว่าก็จบแล้วนะครับ นี่ฮะวิ่งประมาณ100กว่าตำรวจก็จะแบบ นี่30วิได้50ก็จะฟาร์มแบบนี้นะครับจนครบเลยมาทุกคนสวัสดีอยู่กันใน The Drag Race นะครับเจอกับ Lambo นะครับ Lambo Season ด้วยโอ้โหไฟเราสีสวยจัดนะครับตอนกลางคืนนะฮะ แล้วก็จะจบกี่วินะครับดูหน่อย นะครับผมแล้วก็โอ้โห10วินะครับแบบเลี้ยวๆหน่อยด้วยไฟนี่ตามตัวมาเลย Lady and Gentlemen มาทุกคน Ferrari เรา concept car กับ McLaren นะครับผมอุ้ย McLaren โคตรแรงทุกคน McLaren แรงกว่า V8 อีกเหรอ แรงกว่า V8 พันกว่าม้าของเราอีกนะครับ มันเป็นไปแล้วโอ้โห11วินะครับผมเฮ้ยนี่มัน V8 1,200 ม้าเลยนะมาทุกคนมาดูสนามซีซั่นกันบ้างนะฮะรถซีซั่นก็ต้องลงสนามซีซั่นนะครับเพราะว่าส่วนใหญ่รถซีซั่นเนี่ยมันจะเหมาะกับการลงสนามซีซั่นของเขานะครับมันจะเป็นระบบนั้นนะครับ ไม่รู้ว่าซีซั่นนี้จะเป็นระบบนี้ไหม นะครับจะเลี้ยวได้ไหมนะครับก็เจอกับรถด้านหน้าของเรานะครับสีขาว ก็จะเป็นรถอะไรอ่ะเหมือนแลมโบคุณทาร์ตเลยนะครับดูจากด้านท้ายของเขานะครับ ซึ่งก็เป็นรถที่เร็วเลยทีเดียวนะครับต่อสู้กับ V8 1,200 ม้าน้ำหนักเพียง977กิโลของเราได้อย่าง ยอดเยี่ยมนะครับ ติดสปอยเลอร์มาแบบ สวยมากนะครับ ตรงนี้นะครับตรงนี้V8 ทำงานหน่อย V8 Double Turbo ทำงานหน่อยครับผม Turbo ทำงานหน่อยครับตรงนี้ นะครับ เลขพอยต์รอบ2นะครับ ตรงนี้ยังอยู่นะครับยังอยู่ทั้งคู่นะครับ เรียบร้อยไป1นะครับ เอ้ยผมว่าผมมี checkpoint นะเมื่อกี้ คือจะวนกลับไปเก็บ checkpoint นะครับแต่เห็น checkpoint ด้านหน้าขึ้น ค่อยโล่งใจหน่อย <laughs> มา ครับผม V8 ของเราก็เรียบร้อยแล้ว1ดอกนะครับ อ้าวมีรอนะครับตรงนั้น มีรอ V8 แบบนี้ อู่ไม่ใช่อู่ V10 นะครับไม่ใช่นะครับไม่ใช่ V10 กาลาดนะ <laughs> อันนี้ไม่ใช่ V8 ก่อนนะครับ อุ้ย ชน เทรลเลอร์ของจริง V10 กาลาดซุปเปอร์คาร์นะครับ เรา V8 ก่อน V8 ก็พอแล้วนี่รอบสุดท้ายแล้วเหรอ โอเคนะครับ ตามไม่ทันนะครับ V8 Super Turbo ตามรถสีขาวไม่ทันนะครับ นี่นะลีลาหน่อย ดูลีลาหน่อยนะครับ ชนสะบัดเลย <laughs> ชนยับเลยฮะ ชนยับยับเลย เสียชื่อเฟอร์รารี่หมดนะ ดูคนขับทำนะครับ โอ้โห 42 วิ oh my god เสียชื่อเฟอร์รารี่หมด อ่ะ ชวนน้องเข้ามา oval แล้วนะครับ คันนี้มันรถอะไรทุกคน ใครรู้บอกมาหน่อย บอกหน่อยนะฮะ อันนี้ผมไม่มีนะครับเนี่ย คันนี้จะว่าไปคนขับเสียชื่อเฟอร์รารี่หมด รู้สึกว่าใน F1 Ferrari ก็แบบอันดับแบบตกต่ำมากนะครับ ช่วงนี้นะครับ Ferrari แบบโดนพวกแม็กลาเรน พวกเบนซ์อะไรอย่างนี้นะครับ พวกอเล็กซ์อัลบอนอะไรอย่างนี้นะครับผม ทีม Ferrari ค่อนข้างที่จะแบบตกต่ำนิดนึงใน F1 นะครับทุกคน อ่ะ แล้วมาตรงนี้นะครับกับ oval นะครับ ผมรู้สึกว่าถ้าเป็น oval เนี่ย ความเร็วปลายเขาจะทำได้ดีไหมนะครับ เราก็เลยมาดูกันหน่อยนะครับ ประมาณ 400 นะครับ เฮ้ยทุกคนใน oval รู้สึกว่าเร็วเร็วเร็วครับทุกคนเร็วเร็วมากครับ รู้สึกว่าตรงทางช่วงทางตรงอะเร็วมากครับ แต่โดนครับ เร็วยังไงก็โดนครับ โอ้โหเร็วยังไงก็โดนครับทุกคนนะครับ เวลาก็จะประมาณนี้นะครับ best lap เรา 2 รอบจะอยู่ที่ 17 วินะฮะ Lady and Gentlemen สนามสุดท้ายนะครับ ภูเขาอ่ะเจอกับ SSC Tuatara นะครับ มาดูชมกับ Ferrari Racing Team ตรงนี้กันหน่อยนะครับ กับสนามภูเขาเบรกของเขาจะเอาอยู่ไหมนะครับ กับขุมพลังพันกว่าม้านะครับ โอ้โห เร็วมากครับ SSC เร็วมากครับทุกคน ผมก็กดเต็มพิกัดแล้วนะฮะ ความเร็วของเรา ก็ต้องบอกว่าเต็มที่แล้วนะครับ Ferrari ก็กดจนเครื่องไหม้แล้วนะครับ ก็ยังตามรถ hypercar ระดับหายากไม่ทันนะครับ SSC นะครับ เป็นรถแบบ rare เลยผมว่ามันแบบ SSC อ่ะนะครับ ไม่ค่อยได้ยินชื่อนะ แต่มันคือรถจริง มันรถที่มีจริงนะครับ แต่ในรถใน map นี้มันไม่ใช่รถถูกลิขสิทธิ์นะครับ มันก็จะแบบหลบลิขสิทธิ์กันอยู่หลายคันนะครับ โอเคฮะ ก็เข้าอุโมงค์มานะครับ ตรงนี้เร็วครับ เราต้องเร็วขึ้นอีกนะครับ 300ทุกคนดูดิ ดูไฟตาข้างหลังดิโคตรเร็วอ่ะ ผมชอบนะไอ้ลายฟันฟ้าตรงเนี้ยนะครับ อารมณ์เหมือนแบบเราดูหนังแล้วรถมันวิ่งผ่านไปเร็วๆอ่ะเนี่ยครับ ไฟหลังมันเท่อะมันเร็วจริงอ่ะนะครับ มันให้ความรู้สึกเร็วจริงอ่ะนะครับ <laughs> มันให้ feel อะนะครับ นี่ฮะ โอ้โห ก็1นาที24วินะครับผม เอาว่าลอง rolling กันสักหน่อยนะครับ กับเจ้า Ferrari V8 1,200 ม้านะครับ rolling หน่อยนะครับ rolling rolling มา โอ้โห จะขึ้น ramp ไม่ได้อีก เสียหลัก โอ้โห แล้วก็นอนยาวเลยทีนี้ มา ramp กันหน่อยนะครับผม Ferrari ขอโชว์ ramp หน่อย หลังจากที่เราไม่ได้ ramp มานานนะครับ โอเค 1 ramp นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ double ramp ครับ double ramp โอ้โห โคตรเท่นะฮะ แล้วอัดความเร็วมานะครับ 300 400 นะครับทุกคน รู้เรื่องนะครับ นี่ครับ ramp ตรงนี้นะครับ โอ้โห ทุกคนขึ้นมาได้โว้โอ้โคตรเร็ว โคตรเร็ว โอ้โห ลงมาอีก ทุกคนมันขึ้นมันลงได้หมดนะครับ แล้วตรงนี้ อุ๊บ อุ๊บ ขึ้นไป ยังก่อนนะครับ อาจจะยังก่อนครับ เร็วมากนะครับ บึ๊บ บึ๊บ ครับ ไปอีกครับ ต้องไปอีกครับ ไปด้วยกัน ไปได้ไกลนะครับทุกคน บูโห ตรงนี้ โอ้โห ไฟสวยมากครับทุกคน คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ กับเจ้า Ferrari F80 Concept Car คันนี้นะครับ V8 1,200 ม้า สุดเท่ สุดหล่อ สุดโหด สุดผิดลิขสิทธิ์นะครับ <laughs> ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe นะครับรถซิ่ง Roblox ตรงนี้แล้วเจอกันคลิปหน้าครับทุกคน สวัสดีครับ